Bonsoir สวัสดีค่ะทุกคน Bonsoir แปลว่าสวัสดีตอนเย็นของฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสี่ทุ่มเนาะ อากาศก็ยังเหมือนแบบ เอ่อหกโมงเย็นอยู่เลยนะคะ นี่นะคะคืออากาศตอนสี่ทุ่มของฝรั่งเศสนะคะ ยุโรปก็จะประมาณนี้นะคะ เกือบทุกประเทศเนาะ ก็คือจะมืดช้านะคะ ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆเรื่องการนอนหลับนะคะ เพราะว่าเคยลงคลิปไปว่าเอ่อเพื่อนๆอย่านอนเกินสี่ทุ่มแล้วก็ ถ้าใครนอนดึกก็คือเออยังไงก็คือสี่ทุ่มในระหว่างสี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ ร่างกาย ต้องการพักผ่อนนะคะ ต้องนอนช่วงนี้แต่ว่า เออก็คือทุกคนก็คือต้องนอนให้ครบหกชั่วโมงนะคะหกชั่วโมงขึ้นไปนะ อย่างถ้าทุกคนนอนสี่ทุ่มก็ต้องตื่น สักตีสี่นะ ไม่ใช่ตื่นตีสองนะคะ ถ้าตื่นตีสองการพักผ่อนจะน้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวร่างกายมันก็จะเหนื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นต้องนอนอย่างน้อยให้ได้หกชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมายถึงว่าสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยมันคือแบบว่าระบบร่างกายข้างในเราอ่ะเขาทำงานช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เอ่อเขานอนพักผ่อนในช่วงนี้นะคะทุกคน ก็มาแค่นี้นะคะ อย่างน้อยๆต้องนอนหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงนะคะ ก็ bonne nuit bonne nuit แปลว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Ciao ciao.